สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ไผนี่
วิไลวรรณ แสงเพชรค่ะ
แล้วมาอยู่ แล้วรู้จักกับพ่อภูได้ยังไงคะ ถึง
อ๋อ รู้จักได้จั่งใดบ่
แม่นค่ะ
ก็คือว่า เป็นหมอลำ มีความใฝ่ฝันว่าอยากมีเพลงเป็นของเจ้าของ ก็เลยมาหาอาจารย์ภู ศรีวิไลนี่ล่ะ
ตอนอายุจักปีคะ
โอ้ จำบ่ได้แล้วเด้ตอนนั้นเนาะ เท่าใดฮื้อผึ้ง
13 ปีแล้ว
เออ 10 กว่าปีแล้ว อย่าไปถามมันเถาะอายุน่ะลูก เพิ่นสิฮู้ว่าแม่เฒ่า
อายุบ่สำคัญแม่นบ่คะ
ใช่ แม่ก็เลยได้เฮ็ดเพลง ก็เลยอาจารย์ภูเลยเขียนให้สองเพลง เพลงแรกก็คือ ผัวไผคือใหญ่แท้ ผัวบ่พอใช้
โชว์จักหน่อยแหน่ค่ะ
ฮะ
โชว์จักหน่อยแหน่
เดี๋ยวคิดก่อนเด้อบัดทีนี้ เออ คันนี้วะ จ้างข้อยกะบ่ปา มีแต่หาตื่ม เครียดแฮงยามฟ้ามืดครึ้ม อากาศเป็นใจ อ้ายโกนทวนทวน ห่างกันเป็นเดือน กลับมาว่าสิได้ม่วน เอาส่ำนี้ซะก่อน
แล้วเพลงอันนั้นเด้ค่ะ
ฮะ
อันนี้เพลงหยังคะที่ฮ้องไป
โพดอ้ายผู้หล่อแท้ อ่ะ เอาว่างหันบ่
แม่นค่ะ
ว่างหัน ผัวบ่พอใช้
แล้วเพลงผัวไผคือใหญ่แท้ล่ะ
ผัวไผคือใหญ่แท้บ่ โพดอ้ายผู้หล่อแท้ละน้อผัวเขา จอบเบิ่งอ้าย หยังเกาะ จอบเบิ่งอ้ายทุกคราวยามอ้ายย่างมาพ้อ โอ้ย มันจำบ่ได้
เอ้ย ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
จำบ่ได้ คันไลฟ์นี่ฮอดเท่าใดก็ฮึ เอาเท่าใด ไลฟ์นี่ฮอดเท่าใด
2,000
ไลฟ์นี่ฮอด 2,000 สิร้องให้จบทั้งสองเพลงเลย สัญญากับธิดาลาว ถ้าไลฟ์นี่ถึงสองเพลง
ค่ะ อันนี้ฮ้องเพลงอันฮักน้องตอนเมาให้หนูฟังหน่อย
เขาลองฟังเลยก่อน
โอ้ย ลองนิดนึง
200
200 จังได๋
200 จ่าย 200 เมื่อไหร่ร้องเลย
โอ้ย แม่เจี๊ยบขอเงินแน่ นี่นะคะ นี่คือแม่เจี๊ยบนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอาอีหลีหรือตั๋ว
เอาตั๋วค่ะ
เอาตั๋วบ่ เอาตั๋วกะ โอ้ย หัวก็ฮอด 28 แล้วคันตั๋วเนาะ
เอาบ่ค่ะ
แม่น 28 นี่แหละ
อีหลีเด้อค่ะ
อีหลี เหลือนั่นก็พากันไปหาเอาเอง
โอ้ย ให้เดาเด้อค่ะ
เดาเอา เดาเอา
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้เหรอคะ <coughs> อาชีพหลักอีหลี อีหลีนี่ก็คือว่า เอาที่ใจเฮามักเนาะ เป็นหมอลำค่ะ เป็นหมอลำกลอนซิ่ง รับงานทั่วราชอาณาจักร เป็นหมอลำกลอนซิ่งพร้อม เป็นลำกลอนประยุกต์พร้อม อาชีพรองก็คือเป็นช่างเสริมสวย เปิดร้านเสริมสวย
แล้วก็ช่างทำผมใช่ไหมคะ
อาชีพที่สามก็คือมาเป็นแม่นม แม่นมให้ธิดาลาวนี่ล่ะ
<laughs>
เออ เสียงหัว ได้ยินว่าธิดาลาวสิตั้งเงินเดือนให้ แม่นบ่
บ่ บ่มีเงินค่ะ
บ่มีเงิน เอา อีหล่าก็สิเลี้ยงแม่อยู่ ยามอีหล่าไปลำมา
เออ นั่นแม่เจี๊ยบมักเพลงใดของพ่อภูที่สุดคะ
มักเพลงใดของพ่อภูบ่
ค่ะ
เพลงตะวันแยงตาม่วน
ตะเวนแยงตา
ตะเวนแยงตา
อ่ะ โชว์จักหน่อยในห้อง
อุ้ย แม่ร้องบ่ได้ แม่ร้องบ่ม่วน แม่อยากอาย
เอ้ย ลองเบิ่ง ลอง เป็นนักร้องจั่งใดสิอายคน
มันตะวันแยงตา มันว่าจั่งใดก็เฮือ
ตะเวนแยงตา เวลา 6 โมง
นี่ล่ะม่วน นี่ล่ะแม่มักเพลงนี่ล่ะ มันเป็นแบบ ฟังแล้วแม่จะคิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อกับแม่ตอนแม่เป็นเด็กน้อย ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงแม่ก็สิหาบห่อข้าว ย่างต๊องแต๊งต๊องแต๊งเทิงคันแทนา บัดนี้ก็สิมีตะเวนยามใกล้สิตกดิน แดดสีส้มๆ คิดพ้อสมัยนั้นเป็นเด็กน้อยมีความสุข สิอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อ๋อ
ครอบครัว
แบบประมาณนี้ เป็นสาวบ้านนอกคอกนา
เพิ่นน่ะ
ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้า บ่ลืมมะนาว บ่ลืม
มาสัมภาษณ์แม่เจี๊ยบ เจ้าของคือร้องเพลง
เอาฮ้องเองล่ะเนาะ ก็สัมภาษณ์ไผสัมภาษณ์มัน ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ ฮ้องจากใจคนลาวให้อยู่ฟัง อยากเห็นฮ้องอยู่
200
อุ้ย นิดนึงนะคะ อันนี้คือ
200
โอ้ย
ธุรกิจไม่มีแม่ลูก
โอ้ย อันนี้คือแม่ผึ้งนะคะ
ฮะ
มาบอกเบอร์รถตู้มีไหม มาบอก
รถตู้อะไร
อ่าค่ะ
แม่กรุงเทพมาอันนี้มา
ป๊าด
มาสารคาม
นี่
ไม่รู้จัก
ว่าไง
สงสัยพ่อพ่อแม่แม่อาจจะอยากรู้แล้วล่ะ
ว่า
ว่าแม่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่
โอ้ย ให้เพิ่นเดา บอกว่าคันครบ 2,000 ไลค์บ่
โอเคค่ะ ถ้าครบ 2,000 ไลค์ ได้รู้เลยนะคะ อายุของแม่เจี๊ยบ
เนี่ยจะ เพิ่นว่า เพิ่นก็สิว่ากูสิอยากฮู้มาหยัง ว่าสิว่าแหละ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ อยากฮู้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากฮู้ต้องดูให้ 2,000 วิว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สิร้องเพลงผัวบ่พอใช้กับผัวไผคือใหญ่แท้
ค่ะ บาย